แล้วเพิ่นก็จะบอกว่า ถ้าเพิ่นรู้ว่าเซาปั๊บ เพิ่นก็สิบอกเลยว่าให้ไปจัดอันนั้นอันนี้ แต่งอันนั้นอันนี้ไว้ ทีนี้เพิ่นก็จะไป เพิ่นก็จะไป เพิ่นก็จะมีหมอแคนผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเป่าแคน โอ้ย น้องอัญญา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ให้น้องมาได้ทักทายผู้ใดกำลังเล่าไอ้ความเก่าความหลังให้เพื่อนๆ เฮาฟัง <laughs> ค่ะ ค่ะ พอดีละ เอามาฟังนำกันค่ะ บุญหลงจ้า ขอบคุณค่ะ บุญหลง บุญหลงกลับมาลูกค่ะ ค่ะ สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่าน ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้ไปทำธุระส่วนตัวมาจ้า ลูกภาคจ๋า บ่เป็นหยังจ้า น้องดิเรก แล้วก็วันนี้บ่ขึ้นค่ะ จากคุณพี่โฉม อ๋อ บ่เห็น แม่น บ่เห็นพี่โฉมอีหลี เข้ามาตู่ลงไปแล้ว แต่ว่าจากน้องจี <laughs> บ่ทัน บ่ทัน บ่ทันน้องจี <laughs> ค่ะ จ้า จ้า บุญหลงจ๋าค่ะ คุณน้องอัญญา ขอบคุณค่ะ น้องอัญญาจ๋า บุญหลง แล้วก็สวัสดีครับ คุณพี่ภาคนะคะ ทุกช่องนะคะ นะคะ สวัสดีนะคะ ค่ะ จากคุณน้องอัญญานะคะ สวัสดีครับพี่บุญหลงนะคะ จากลูกภาคนะคะ กดไลค์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องอัญญาจ๋า ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับพี่อัญญานะคะ จากลูกภาคนะคะ แม่ครับ ใส่กุญแจให้พี่อัญญาด้วย ผมรู้จักอยู่จ้า จ้า จ้า ลูกจ๋า จ้า บ่เป็นหยัง ได้เลย ได้เลยค่ะ สวัสดีจ้า พี่ภาคลพบุรีนะคะ จากไอ้คุณอัญญานะคะ ค่ะ น้องหวานจ๋า น้องยายหวาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับคุณดิเรก จากบุญหลงจ้า สวัสดีโฉม <laughs> จากบุญหลงนะคะ สวัสดีจีนะคะ ค่ะ น้องอัญญานะคะ จากคุณพี่โฉมเฮา อะไรจ้า เพราะว่ายายน้องเห็นการรักษาของเพิ่นนะคะ เพิ่นจะมีหมอแคน มีหมอลำเนาะ กับผู้ที่เก่าๆ ก็สิเคยรู้จัก เพิ่นสิมาลำ มาลำ เพิ่นว่าลำปัว ลำปัวกัน เพราะว่ามันห่างไกลจากโรงพยาบาลเนี่ย ห่างไกลจากหมดจากหมออีหลี เพิ่นลำปัวกัน เพิ่นก็โดยการเอาดอกไม้ ขันดอกไม้ เอานี่ล่ะ เพิ่นก็จะส่อง เพิ่นก็จะเบิ่งว่ามันมีอีหยังบ่ มีอีหยังบ่ หรือจะเป็นเพราะเป็นโรคเป็นภัยจั่งซี้ ถ้าเป็นโรคน่ะก็ต้อง เพิ่นก็สิบอกเด้ ไปเอาอันนั้นเอาอันนี้ เพิ่นจะบอกเด้ ผู้ที่เพิ่นอันเนี้ย บัดนี้ยายน้องไปเห็นเมื่อวานนี่ เราไปเห็นเพิ่น พวกที่เพิ่นเป่าแคนน่ะ เพิ่นเป่าแคน เพิ่นก็ฟ้อนก็ลำเนาะ ฟ้อนใส่แคนนั่นล่ะ มันบ่มีกลองดอกอันเนี้ย มันจะมีแต่แคน แคนอันตัวเดียว เพิ่นจะเอิ้นหมอแคน หมอแคน หมอแคนหรือม้า เพิ่นจะเอิ้นม้านะ สำหรับหมอแคนน่ะ คำแทนโตของเพิ่นคือหมอม้า เพิ่นจะว่าหมอม้า ขี่ม้า หมอแคนเป่าขึ้นเพิ่นก็จะขี่ม้า เพิ่นว่าเพิ่นขี่ม้า ผู้ที่เพิ่นเป็นทรงผู้หญิงเพิ่นก็ใส่ชุดผู้หญิง ใส่ทรงผู้ชายเพิ่นก็จะเอาผ้าตะโลงเอาหยังมาใส่ มานี่ อันผู้ลางคนมันเข้ามาสิเพิ่นสิขอยาสูบ ขอฝิ่น เพิ่นเอิ้นฝิ่นนะ เพิ่นจะเอิ้นฝิ่นนะ เพิ่นบ่เอิ้นยา ขอฝิ่น เพิ่นว่าเนาะ บัดนี้ฝิ่นเพิ่นเอามาแต่ไส เพิ่นเอาหยังเฮ็ด บัดนี้ฝิ่นที่เพิ่นเฮ็ดอะ เพิ่นเอาไอ้นั่นน่ะ เพิ่นเอาบักพริกน่ะ เอาบักพริก บักพริกแล้วก็จะมียาสูบผสมกับบักพริก บักพริกหน่วย บักพริกแห้งนั่นน่ะค่ะ บักพริกแห้ง เพิ่นเฮ็ดน่ะ เพิ่นก็จะพันใบตองนะคะ พันใบตอง เพิ่นเอิ้นว่า เพิ่นเอิ้นในภาษาของเพิ่นเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าสูบ อันนี้ล่ะ เพิ่นก็ขอโทษขออภัยที่ยายน้องเอ่ยนะคะเนาะ เพิ่นก็จะว่าสูบตรงนี้แหละ สูบยาตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาบักพริกใส่ บัดนี้เพิ่นก็จุด จุดแล้วเพิ่นสูบน่ะ บักพริกน่ะ เอา ผู้ที่อยู่แถวนั้นเลยว่า จามทั้งไอทั้งจามนั่นแหละ กลิ่นบักพริกน่ะ มันจะมีหยังเนาะ กลิ่นบักพริกน่ะ ผู้ที่เพิ่นเข้าทรงเพิ่นสูบเฉย สูบพ่นควัน โอ้ เพิ่นมีแฮงหลาย เพิ่นสูบบักพริกน่ะ แล้วยายน้องก็งึดคือกันว่าเพิ่นเฮ็ดได้อะ แล้วเพิ่นก็บ่ไอบ่จามเด้อ ผู้ที่เพิ่นสูบน่ะ แต่ว่า โอ้ พอเห็นก็มีความศรัทธาเพิ่นนั่นล่ะ พอไปเห็นเมื่อวานเนี่ยล่ะ เพิ่นฟ้อนเพิ่นอันนี้ใส่ เพราะว่ายายน้องนี่เคยไปนี่นำเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ตอนไปช่วงไปเล่น อันนี้ข่วงสามนะคะ ที่ไปเมื่อวานคือข่วงสาม คือมื้อออกใหม่ 3 ค่ำนะคะ มื้อออกใหม่ 3 ค่ำ บัดนี้ ที่ยายน้องเคยไปเล่น คือไปเล่นข่วงห้าค่ะ ไปเล่นข่วงห้า ตอนนั้นก็เป็นสาวแล้ว ก็เป็นสาวอายุ 15 16 ปีเนาะ ก็เป็นสาวแล้วเนาะ เป็นสาวแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้สาวใหญ่ เขาเอิ้นสาวน้อยเนาะค่ะ เป็นสาวน้อย ถ้าไป เพิ่นก็ว่า อัน มา